อันนี้เราจะมุ่งหน้าสู่พิษณุโลกนะครับ เราจะไปเนินมะปรางกันนะครับ นี่โอ้ สายแว้นสายนอนเนี่ยโคตรเกรียนเลย อ๋อ เปล่า โอ้เย้ มีความเกรียน ถนนไม่ดีเหรอ โอ้วิวสวยมาก อ่าเหี้ยชนกันอยู่แล้วครับข้างหน้า เปล่า ไอ้ท็อปออกกล้องเลยครับ วันนี้ เอฟ ซี หน่อย เอฟ ซี วันนี้มาเกรียนกันถึง นี่เลยนะครับ มาเกรียนกันถึงเนินมะปรางเลยนะครับ วันนี้ไหนมีใครให้ด่าไหมครับ เอ้ยนี่หมาหมาด่าเลย หมามันหมามันย้อนสอนนะด่าเลย เอ๊ยยังสวยอ่ะ เฮ้ยมึงสวยจ้ะ อารมณ์เหมือนเมืองจีน คันข้างหน้านี่รถ service นะครับรถ service เดี๋ยวขับไปเคาะกระจกรถ service หน่อยนะครับ เออตรงนี้ก็สวยแล้วอ่ะ เออแต่เนี้ยแล้วมันว่ามันยังไม่เจริญมาเลยสวยว่ะดูดิมึงดูทางเลย เฮียเฮียมูเดมอง โอ้โหไม่รอดครับหลุมนี้ไม่รอดครับ บอกไอ้น้องขับนำหน่อยเด้บอกหลุมหน่อย โทษโทษนะครับเอ่อบ้านรักไทยไปทางไหนครับ อ้าวเหรอครับอันย้อนกลับไปครับ ไปทางไหนครับทางนี้ทางนี้ครับ ออกไปทางนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ อ๋อตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาใช่ไหมครับขอบคุณครับ ป้าบอกว่าไปทางไหนก็ได้เฮียหมาจะมากัดไอ้สัส ป้าบอกไปได้ทุกทางอ่ะลูกอ้าวเฮียกูก็งงเลย จะย้อนขึ้นไปก็ได้จะตรงขึ้นไปก็ได้ รอเพื่อนอยู่ว่า ครับ อ๋อ อ๋อถ้าทางทางนี้อะป่ะถ้าทางนี้ใกล้กว่าป่ะ พอกันใช่ไหมครับงั้นผมไปทางนี้แล้วก็เลี้ยวขวาใช่ไหมครับครับผมขอบคุณครับ อีกไกลไหมครับป้า ประมาณ อ๋อครับผม ขอบคุณครับ ไปเลย เออมันได้ทั้งสองทางป้าบอก แล้วไอ้เฮียพวกเฮียเนี่ยก็ขับไม่รอเลย มันมันบอกว่ามึงมี จี พี เอส มันบอกมึงรู้ทาง อย่าโอ้ยอันนี้ยังสวยอ่ะเฮ้ย โอ้ยโคตรหน้าเลยอ่ะ เฮ้ยอย่าขวางเลยวะ ไอ้อ้วนอย่าขวาง ทางแม่งดีบางช่วงบางช่วงก็ไม่ดี <laughs> บานบาน เย้ ไอ้ท็อปมันค่อยๆไต่อยู่มันชัน ไอ้ท็อปไอ้ท็อปไอ้จอดข้างหน้า เดี๋ยวรถเขาขึ้นมา ลอยเบียร์ก่อน เออ เข้าใจเข้าใจเห็นมึงค่อยๆไต่อยู่ เนี่ยถ่ายอยู่ครับตอนนี้เราจอดพักนะครับเพื่ออะไรวะ อ๋อเราต้อง service เต่าเออเต่าคานมาแล้วครับเต่าคาน เอ้ย เออถอยไป มึงลงมาทำไม <laughs> คนร้อนขึ้น มึงเติมแก๊สมา เติมแก๊สมาดิฮะ ถ้ามึงเติมแก๊สมามันจะร้อน อ้าวชิบหายแล้วต้องเข็นของจริงอะ มีมีสายลากไหมอะเดี๋ยวพวกกูลากขึ้นไปให้ เออเหม็นจริงว่ะ เฮียเอ้ยอย่าไปจับดิ เฮียมึงดูน้ำหม้อพักดิ ไม่ไม่แต่มันร้อนมากมึงดูน้ำมึงดูแรงอัดน้ำหม้อพักดิ เนี่ย รั่วปึ๊ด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 เนี่ยมึงเห็นไหม อย่าเพิ่งเปิดเปิดพุ่งใส่หน้ามึงเลยนะ ไอ้เหี้ยรถ service กูต้องมา service รถมึงนะ ฮะ รถ service นี่คือมึง service กูนะไม่กู service มึง ออสมึงไป มึงไปเข็นรถมึงอะมาไว้ฝั่งนี้ไปเขาเวลาเขาขึ้นมาเขาจะได้หลบไหลทางฝั่งนู้น มากูช่วยเข็น
นี่หยุดหยุด หลบเข้ามาที่แรกอ่ะเจอตลาดเมื่อกี้ไหมก่อนจะเลี้ยวซ้ายอ่ะ เจอดิก็กูว่าเขาขับมาพร้อมกันเนี่ยไม่เจอได้ไง
เจอป่ะ
เออ
ไอ้เหี้ย
เข้ามาเนินมะปรางเจอ
ไอ้เหี้ยกูรู้อย่างเดียวกูขับไปขับมาไอ้เหี้ยนี่มันขับผ่านมาแล้วนี่หว่า
กูเจอวัดกูจอดเลยว่ากูโทรหาพวกมันมันบอกว่าไม่วน
เข้ามาในเจอตลาด
เออใช่วนไงวนสองรอบไง
เออก็เนินมะปราง
จริงๆมันต้องเลี้ยวซ้ายตั้งแต่แยกแรกแล้ว
จริงๆอ่ะพอเราถึงตรงตลาดอ่ะ
เออต้องเลี้ยวซ้ายแล้วก็จบแล้วไอ้เหี้ยนี่มันไปวนข้างบนมา
ตรงไปเพื่อไป
แล้วพอพอกูกูไปจอดถามป้าเว้ยป้าป้าข้างทางที่คนบ้านอ่ะเขาบอกว่ากูถามเนินมะปรางทางไหนป้าไปได้ทุกทางอ่ะ ใจเย็นๆเดี๋ยวจับก่อน เปิดได้เหี้ยร้อนชิบหาย คือพวกกูมา service มึง สอนกูวะล่ะเออเดี๋ยวพาไปเทหน่อยฮะ หัวหัวเช็ดพื้นเลยนะเว้ย ถือดิ พ่อง นี่น้ำหล่อเย็นหรือน้ำขี้ดินไอ้สัตว์ มึงดูดิ
ต้องสีเขียวๆป่าวะ
ดำขนาดเนี้ยไอ้เหี้ยมึงดูสีดิเนี่ย สีโคตรดำเลย อ๋อพอดีความร้อนขึ้นนิดนึงครับกูว่านี่มึงไม่ใช่หล่อเย็นไง สวยเกิน ฝนฝน หมวกพี่มันสีเขียวปะ ไฟเขียวก็พริบก็พริบปะ โอเคอ่านวิดีโออยู่ไหม ภาพสวย นี่คือที่พักที่เนินมะปรางนะครับ นี่ไงวิวสวยไหม นี่ยังไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวเท่าไหร่นะครับมันเลยยังสวยอยู่ครับ ค่าที่พักก็ไม่แพงนะครับ ไหนทักทายหน่อยครับไบเกอร์ เดี๋ยวโทรศัพท์มึงหล่นลงไปไม่ต้องเก็บเลยสัตว์นี่ครับบิว ฝั่งตรงข้ามเป็นภูทับเบิกใช่ไหมเฮ้ย ฝั่งตรงข้ามภูทับเบิกใช่ปะ น่าจะใช่นะ ตรงนั้นน่ะ บ้าไอหลังเขาลูกนั้นน่ะที่มันหมอกคุมอยู่น่ะเราให้ดูเฉยๆครับไม่ต้องมาหรอกครับ ถ้ามาเดี๋ยวมันจะ ธรรมชาติไม่สวยอย่ามาเยอะนี่สายครับดูหมอกขึ้นมาขนาดนี้เลย นะครับ
สามสองหนึ่ง ทักทายดิเร็ว
เยี่ยมไหนวะนี่บ้านคนไอสัตว์นี่กูเยี่ยวที่ไหน เยี่ยวแม่งต้องแยกไอสัตว์ เสาอะเสาหยุด ขอเขาเข้าห้องน้ำเขาจะมีห้องน้ำวะ เนี่ย เขาเข้ามา พี่มีห้องน้ำไหมครับขอเข้าห้องน้ำหน่อยครับขอบคุณครับ จะไปล่องแก่งเลยครับน้องเขก ครับ ขอบคุณนะครับ